เรียกเจ้าทะเลกด
อู
โอ้
้
โห นี่คือลูกน้องของข้า สวัสดีลูกพ่อ เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Blox Fruits ทุกท่านครับสำหรับวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งเลยเป็นคลิปสำคัญอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่ผมจะตราตรึงไว้ในช่องของผมครับตอนนี้นะฮะเรามีค่าหัวอยู่เก้าล้านเก้าแสนแล้วครับผม <laughs> ตบมือฮะ ได้ข่าวว่าถ้าเกิดว่าเราล่าค่าหัวนะฮะจนถึงสิบล้านนะครับเราจะสามารถเรียกเจ้าทะเลได้เออเพราะงั้นแล้ววันนี้ผมจะล่าค่าหัวให้ถึงสิบล้านครับและเราจะมาเสกเจ้าทะเลนะฮะเอ้ยเมื่อกี้ที่ผมพูดว่าอะไรวะล่าเจ้าทะเลหรือว่าเสกวะ
เสกเสก
เสก
เรียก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 
เรียกเออเราจะสามารถเรียกเจ้าทะเลได้ใช่ไหมฮะเพราะงั้นแล้ววันนี้เราจะล่าค่าหัวให้ได้สิบล้านและเราจะมาเสกเจ้าทะเลที่โลกหนึ่งครับ พี วาย พี ฮะ โอเคมาซึ่งวันนี้นะฮะเรามีตัวช่วยครับเรามีพี่เต้ยนะฮะกับวายร้ายนะสองคนนะฮะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขาจะมาช่วยเราต้อนคนกันครับวันนี้เน้นลุมฮะไม่เน้นหนึ่งหนึ่งฮะเพราะว่ากันไว้เผื่อมันหนีเราได้นะฮะอือฮึ ท่านผู้ชมครับโลกหนึ่งไม่มีคนให้ล่าเลยฮะต้องมาล่าโลกสองไปลุยกันพวกเราเฮ้ยกำลังนัวกันอยู่ด้วยทุกคนฮะกำลังนัวกันอยู่ด้วยมันผมนี่มันผมมันสายแจมอะสายแจมอะ
โอ้โห
มาวายร้ายมาวายร้ายมามามาเร็วเร็วเร็วช่วยกัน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  โอ้ยดูดาบดูดาบมันดิโอ้ย
ขวา โยรู้เหรอโยรู้
ติดติดติด ตายตายเฮ้ยไม่ตายวะ โอ้ยไม่ตาย เฮ้ยทำไมไม่ตายวะเฮ้ย แปลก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 แล้วโป เมื่อกี้พี่จิกโดนตัวมันนะแต่ว่ามันไม่ขึ้นสถานการณ์ต่อสู้อะหมายความว่าไงอะอ๋อมันสู้กันที่โคลอเซียมอ๋อพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วมันมันมันสู้กันที่โคลอเซียมมันเป็นเพื่อนกันเออก็ว่าอยู่แม่งจิกได้แต่ว่าเออชัวร์แล้วชัวร์แล้ว
อ๋อ
งั้นตามเลยตามเลย
รอหลุดนะ <laughs> รอมาซื้อเสร็จอ่ะ
ใช่ใช่รอมันหลุดรอมันหลุด
ไอ้โดนแล้วพี่อันที่ผม
โอเคโอเคพี่กำลังไปพี่กำลังไป
ที่ผม ผมอยู่เกาะไอ้นี่เลยเพิ่งแบบเข้าโลกสองมาแล้วมาเลยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วเอาค่าหัวมา โอ้โหพี่โดนพี่โดน เสร็จละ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 
มา โลกสอง
เสร็จละอยู่ไหนล่ะอือหือ อย่าหนีขอร้องอย่าหนี อย่าหนี
บึ้ม
อยู่ไหนวะ พี่เองน้องพี่เองพี่เองน้อง ผมแม่งพลาด เสร็จละ เอาข้าวหัวมาเฮ้ยไม่ตายอีกเหรอวะ เสร็จละ เสร็จละ เรียบร้อย
ตายใช่ไหมกัน
ตายแล้วอีกแค่ตัวเดียวมั้งอีกแค่ตัวเดียวเราจะสิบล้านแล้วทุกคนครับ เราเจอแล้วเหยื่อที่จะเป็นของเราเราเจอแล้ว ไอหมอนี่แหละเสร็จแน่
กับสุดท้ายแล้วพี่
ไม่ใช่อ่ะเหมือนบินอยู่นะ พี่ขอเข้าไปดูใกล้ๆก่อน บินหรือว่าขับเรือวะไม่แน่ใจกำลังมุ่งหน้าสู่เกาะสุดท้าย เขาจะมาล่าบอสเหรอ อุ้ยเอ้า โอ้โห โดนฆ่าไปแล้วนี่หว่า เฮ้ยกูมาหาตั้งเอ้ย มึงเปิด พี พี มาเดี๋ยวนี้กูบินมาตั้งไกล โอ้ยไปย้ายห้อง
โอ้โห
มา มา เพื่อนมันเข้าไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่เข้าไป โอ้ย
สุดท้ายไปดึงเครื่องไปดึงเครื่องก่อน
เฮ้ยเล่นเป็นปะเนี่ยโมจิเนี่ยเล่นเป็นปะเนี่ย
ห้าล้านนะพี่อัน
ทำไมดูกากจังวะอาจจะไม่ใช่ตัวห้าล้านก็ได้ ดูกากมากเลยอะ โมจิยังไม่ตื่นเลยพี่พี่พี่มาแล้วจะตายแล้ว
ปุ้มสิบล้าน
เรียบร้อย สิบล้าน โอ้โห เรียกเจ้าทะเลโอ้ยมาแล้วมาแล้ว ไหนลองเรียกเจ้าทะเลดูดิ อ่ะเรียกเจ้าทะเลกด
อู
โอ้
้
โห นี่คือลูกน้องของข้า สวัสดีลูกพ่อ สวัสดีลูก
ตาแดงเลย
ตาแดงก่ำเลยนะ สวัสดีลูกสวัสดี โอ้ นี่ลูกผมเอง
เสกอีกเสกอีกพี่เสกเยอะ
<laughs> อ่ะมาดิ เออรอบนี้ตัวสีแดง อ๋อ เรียกได้ทีละตัวเหรอ
ๆไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว สงสัยต้องสามสิบล้านมั้งถึงจะเรียกได้สามตัวดูท่าแล้วเนี่ย โอเค ไปเดี๋ยวเรากลับไปเรียกเจ้าเลโลกหนึ่งกัน
เย้
เออเดี๋ยวเราไปเรียกเจ้าโลกหนึ่งกันไปอวดเด็กอยู่โลกหนึ่งไงเออ เอาเลยครับผมและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โลกหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเรียกเจ้าที่โลกหนึ่งกันครับ <laughs> มา มา กดเรียกเจ้ากดเรียกเจ้า ปึ๊บ อ้าว
อ้าวเสียงแมงมา
ได้ยินแต่เสียงแต่เจ้าอยู่ไหนอะ
เอ้าเอ้า เสียงแมงมาหรือเสียงเราเลยเอ้า
กดเรียกเจ้าแล้วออกมา เอ้าทำไมโลกหนึ่งเรียกเจ้าไม่ได้อ่ะไม่มีเจ้าอ่ะเนี่ยผมกดแล้วเนี่ยดูนะ ครับ ครับ เวลาโลกหนึ่งมันเรียกเจ้าไม่ได้เหรอ
ไม่รู้สิพี่
เอาเฮ้ย ทำไมอ่ะทำไมเรียกเจ้าไม่ได้อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะมีคนเอ้ยมีคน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 ลาดลาดลาดเต้ยลาดเต้ย ลาดเต้ย ลาดเต้ยเอา เอาฆ่าไม่ได้ดีว่ะ
<laughs>
เอา เวีย ว้า เอาเต้ยฆ่าไปแล้วเหรอ
ยังพี่
เอาแสดงแสดงว่ามีคนฆ่าเข้าไปแล้วเฮ้ยทำไมมันยืนบนน้ำได้อย่างนั้นน่ะ
ฆ่าไม่ได้
โปพี่โปเอ้ยแม็กมาไงพี่แม็กมาเปล่า
แม็กแม็กมายืนบนน้ำได้อย่างนี้เหรอ
ใช่อันไหนจะใช่
เอาเหรอ
ใช่ใช่แม็กมายืนได้พี่
เอาเหรอ นายทำไมเรียกเจ้าไม่ได้อะนาย เรียบร้อยฮะเรียกเจ้าไม่ได้โถเอ้ยกะว่าจะมาโชว์เจ้าที่โลกสามซะหน่อย ปะโถเอ้ยคลิปนี้กี่นาทีวะเนี่ย <laughs> ถึงแปดวะเนี่ย โอเคท่านผู้ชมครับทำไมเราไม่สามารถเรียกเจ้าทะเลที่โลกหนึ่งได้อะครับนี่ผมไม่รู้อะครับใครก็ได้คอมเมนต์บอกหน่อยฮะเอองงฮะอ่ะมันมีตัวว่าเรียกเจ้าแต่ เรียกเจ้าไม่ได้
มาแต่เสียงวะพี่หรืออะไร
มาแต่เสียง <laughs> เออเรียกเจ้าไม่ได้อ่ะ เออทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะโอ้โหอุตส่าห์อดหลับอดนอนล่าค่าหัววันเดียวสิบล้านเรียกเจ้าโลกหนึ่งไม่ได้ซะงั้นฮะโอเคงั้นก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับผลพระ drop ครับผมผลพระ drop ฮะโอ้โหครั้งแรก ครั้งแรกที่ผลพระ drop อุ้ยเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นผลพระ drop เลยนะเอาไปโชว์ดีกว่าเอาไปโชว์ โอ้โห ผลพระ drop ฮะให้ใครดีนะเต้ยก็มีแล้วผมก็เต็มตัวแล้วตอนนี้เก็บไม่ได้นะฮะเอาไปอวดหน่อยดีกว่า อุ้ยหายากนะหายากนะที่ผลพระมันจะ drop กับพื้นแบบนี้นะฮะหายากมากท่านผู้ชม
แจกคนวิวน้อยสุดในเซิร์ฟดีกว่าพี่
นาย เรามีผลมาให้นายนะต้องการไหมถ้านายต้องการนายกระโดดหนึ่งที นาย นาย เฮียไม่อยู่ นายเรามีผลพระมาให้เอาปะ เอานะ เอาทิ้งให้เลยเย้ภารกิจมอบผลพระมึงรีบกินมึงรีบกิน เดี๋ยวมันก็โดนฆ่าเออโอเคกินละ ขอบคุณหน่อยไม่มีเหรอ ขอบคุณหน่อยดิ
มีโชว์ด้วย
ขอบคุณหน่อยดิคือแบบให้ผลปุ๊บแม่งแล้ววิ่งหนีเลยอ่ะเหมือนกลัวเราจะเอาคืนอ่ะ <laughs> เอ้าแล้วออกเกมเลย
โอ้โหดีใจจนออกเกมเลยพี่
แค่ขอบคุณสักคำ